นางเอกดังเปิดชีวิตคุณหนูตกสวรรค์ มรสุมรุม วูบหมดสติเข้า ICU เดินหน้าสู้ต่อหลังจากที่นางเอกสาวไอซ์ ปรีชญาเผชิญเรื่องราวมากมายจนกลายเป็นคุณหนูตกสวรรค์ บางช่วงบางตอนในความคิดของเธอไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้ เจ้าตัวได้เปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 ย้อนกลับไปตอนนั้นหลายคนก็มองว่าเราคิดสั้น ย้อนกลับไปถามว่าเรามีความคิดจะคิดสั้นไหม ตอนนั้นก็เคยมีความคิดบ้าง แต่ไม่ถึงขั้นนั้น มีความคิดแค่ไม่อยากอยู่แล้วเหนื่อย เราไม่อยากทำอะไร แต่ว่าคุณพยายามไปหาว่าเรากินยาอะไรเข้าไป สุดท้ายแล้วเราไม่ได้กินอะไร ยืนยันว่าที่เกิดขึ้นล่าสุดนั้นไอซ์ไม่ได้คิดสั้น มันวูบไปเอง ในส่วนของเรื่องงานที่โดน cancel ก็คือโดน cancel หมดเลย ทำให้จำนวนรายได้ที่เราจะได้ก็หายไปหลักล้าน อย่างโอนเงินมามัดจำครึ่งหนึ่ง เราก็ต้องโอนคืนกลับไป ไอซ์ก็ต้องเอากระเป๋าแบรนด์เนมไปขายก่อน เพราะต้องเอามาใช้จ่ายในแต่ละเดือน รายจ่ายก็ 1 เดือนก็ 160,000 บาท ซึ่งในเวลานี้ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยาก ถ้าหนูตั้งใจที่จะหามัน อาการล่าสุดของคุณแม่เป็นอย่างไรบ้าง อาการของคุณแม่เป็นมะเร็งตับขั้นที่2 ตอนที่เขาเป็นเขาก็ไม่บอกหนู ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่บอก สงสารหนู เพราะว่าเห็นเราเหนื่อย เราก็สังเกตว่าทำไมเขาป่วยบ่อย ทานอาหารไม่ได้ ก็เริ่มผอม จนไปคุยกับพี่สาว พี่สาวก็ยอมบอกว่าคุณแม่กำลังป่วย พอได้ยินก็วูบช็อกเลย ซึ่งก็รู้จากหลังจากที่เป็นข่าว จากที่รู้อาการคุณพ่อ แล้วก็มาเป็นข่าว แล้วก็มารู้ว่าแม่ป่วย คุณแม่ก็เลยไปใช้สิทธิ์ 30 บาท เพราะห่วงว่าเราต้องจ่ายเงินเยอะเกินไป หนูไม่ได้บอกว่าสิทธิ์ 30 บาทไม่ดี แต่ด้วยความที่เราเป็นลูก ก็ต้องการดูแลเขาให้ได้รับการรักษาที่ดี กลัวคุณแม่ลำบาก ก็กลายเป็นเครียด ล่าสุดนั้นคุณแม่ก็ไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลเฉพาะทาง ก็เริ่มทำคีโมรอบแรก เอากำลังใจมาจากไหน ไอซ์ก็ฮึดด้วยตัวเอง คุณพ่อคุณแม่อายุมากแล้ว ถ้าใครคนหนึ่งเป็นอะไรไป หนูก็รับไม่ได้ ต้องมีใครสักคนในบ้านที่ต้องเข้มแข็ง เพราะสิ่งที่เราเจอมาไอซ์รู้สึกว่าทุกเรื่องนั้นไม่ดี มักจะมีเรื่องดีอยู่เสมอ คือไม่ว่าปัญหาใดก็ตามมันก็มีทางแก้ไขมีทางออก มีคนอื่นพร้อมจะหยิบยื่นความเมตตามาให้ครอบครัวหนูเยอะมาก ได้เห็นกำลังใจทั้งพี่ๆนักข่าวแฟนคลับ เพื่อนๆในวันที่เรากำลังแย่ ก็มีคนดีๆมากมายที่พร้อมให้กำลังใจเรา ย้อนกลับไปชีวิตวัยเด็กจากลูกคุณหนูตอนนี้กลายเป็นคุณหนูตกสวรรค์ ตอนเด็กๆก็คือโดนสปอย อยากได้อะไรก็ต้องได้ อยากได้เสื้อแค่มองเราก็ได้แล้ว ตอนนั้นคุณพ่อทำอาชีพนำเข้าโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งเป็นรุ่นกระดูกหมาใหญ่ๆ ราคาเป็นแสนสมัยนั้น คุณแม่ก็เป็นเลขาของคุณพ่อ ชีวิตพลิกเพราะปี 40 ต้มยำกุ้ง คุณพ่อโดนฟ้องเป็นบุคคลล้มละลาย ติดลบ ก็เลยย้ายไปอยู่เพชรบูรณ์ เพราะคุณพ่อย้ายไปทำรีสอร์ทที่นั่น ย้ายจากโรงเรียนนานาชาติไปเรียนโรงเรียนทั่วไป เพื่อนๆก็เล่นตัวด้วงมาชนกัน เราพูดไทยไม่ได้ เพื่อนถามเอ็งชื่ออะไร เราก็ร้องไห้ เรากลับไปฟ้องแม่ว่าเขาว่าหนู แม่ก็เลยบอกว่าเป็นสรรพนาม เขาไม่ได้ด่าเรา แล้วก็ซ้ำชั้น1 ปี เพราะว่าเราผสมคำไม่ได้ ตอนนั้นก็เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เพราะว่าเราอั้นฉี่ ไม่ยอมเข้าห้องน้ำที่โรงเรียน ต้องไปเข้าห้องน้ำที่บ้านเท่านั้น แต่เราก็ปรับตัวได้ตั้งแต่แรก เพราะเราเองก็อยากมีเพื่อน หลังจากนั้นก็ย้ายกลับมาเรียนที่กรุงเทพ